โอ้วันนี้พะวงหมาน
หมานอยู่ครับ
ปาด
ผ่านกันไปใส่ไป
อันนี้กำไรที่ไหนพ่อ
ครับก็เลย สวย
ก็คือพูดแท้
สี่
เออเอา
ห้าหกเจ็ด
นับถือบ่เนาะมื้อไหนกำไรหลาย
แปด เก้าสิบถึงอยู่ครับ
โอ้เอา นับต่ออีกอะแสดงว่ามื้อนี้หมานนะพ่อบุงอะ
ครับหมานอยู่ครับ
มันเด้อ
หมานหมานก็ปั่นในกันเป็นไส้เอา เลี้ยงบุญสี่ร้อยห้าร้อยไป
นั่นนะ
มีเงินน้อยบ่
บ่มีอะครับมื้อหลังก็เอาได้บ่ให้ผมไปใส่ก่อน พ่อบุ้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่พ่อบุ้ง
วันหนองขามครับ
หนองขามคอนสวรรค์ชัยภูมิเนาะพ่อบุ้งเนาะ
ครับครับครับ
มื้อนี้มาจะเช้ากับหมู่ติครับ
มาแต่เช้าก็พูดครับสี่ห้าว่ะ
หมานก้อนหมูอีกต่างหาก
มานก้อนมือหาก
เป็นจังได๋พอได้เลี้ยงนะบ่พ่อ
ได้เลี้ยงแม่อยู่ครับ
โอ้
ปั่นกันแบ่งกันไป
พูดละพูดละพูดละเงินมาให้แล้วถ้าพ่อบุ้งนับเงินได้ครับเด้อ
เงินนี่นี่เงินนับนับนับแล้วเนี่ย ขายขึ้นมาได้ขายลงนั่นแหละครับ
ได้ครับ ที่นี่เบิดแล้ว
หมดแล้วครับ
ที่กลับบ้านดิพ่อที่ไหน
กลับบ้านก่อนครับ
เอาค่อยพ่อกันไหมพ่อบุ้งเนาะเดินทางปลอดภัยครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับ
ในห่างตอกแล้วมาจะเศร้าด้วยมื้อเนี่ยได้งัวเลี้ยงงัวใหญ่พร้อมเป็นสาวงาม งามถือว่างามเด้เนาะห้อยตอกเนาะ
ครับครับ
ห้อยตอกเขาขึ้นแล้วบ่เนี่ย
มันทันได้ขึ้นหรอกครับ
แต่ว่าใกล้แล้วนะเบิ่งแล้วเนาะ
ครับใกล้แล้วครับ
ร้อยสี่สิบขึ้นบ่ได้เนาะห้อยตอกเนาะ
ครับ
เขาบ่ได้เฮ็ดแต่ว่าเขาโพน้อยนึง
โอ้น้อยหนึ่ง
เออห้อยตอกเพื่อพี่น้องนี่ก็ขอไปเลี้ยงเอาว่าจังได๋ครับเนี่ย
อยากได้จักสองหมื่นแหละครับ
ยี่สิบเลยครับเด้อเนี่ย เออเป็นงัวเลี้ยงงัวงามของเราพี่ขอเบอร์ไว้ก่อนนะครับเพื่อพี่น้องโทรหา
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
สองห้าสอง
ครับ
ห้าหนึ่งสามสองครับ
ห้อยตอกจากคอนสวรรค์เลยครับเด้อเนี่ย พี่น้องอยากได้ งัวงามไปเลี้ยงได้ไหนครับของห้อยตอกก็คอยโทรหาเรา
ว่า
โอ้ท้องสี่เดือนแล้วผสมบ้านๆเลยผสม
ผสมงัวแกเองเลยบามันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้ผสมวัวในคอกฝูงในคอกเนาะ
อืมในคอกเลย
ราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สามหมื่น
สามหมื่นคันบ่ไก่ส่งให้ได้พร้อม
อืม
เบอร์ติดต่อไว้หน่อยเผื่อพี่น้องโทรหา
ศูนย์
แล้วแต่เพื่อน
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
ห้าเอ้ยหกเก้าศูนย์ห้าเก้าหกสาม
อืมลองโทรถามสอบถามกันเลยครับเด้อเผื่อยังไม่ได้ปล่อย
ครับ
มันหมานนะห้อยเด้อ
ครับ
มันหมานครับ
นี่ว่ามันแก่มันได้
ปะทุเสียนนมาคือพูดเท่นไหนเด้ได้งัวใหญ่
โอ้ได้ไงงัวงาม
เบิดงัวไทยแล้วติครับ
ยังอยู่ครับยังอยู่
อยู่ถึงเขาแล้วงัวเราครับเราเป็นงัวปล่อยงัวเขาเขาเอิ้นมาว่างัวเขาบ่ครับ
ครับหัวเขาละ
เราปล่อยถึงภูแดนขาเลยครับจะร้อยตัวครับงัวอยู่หั่น
ว้าย
ถึงบ่
ห้าสิบห้าสิบกว่าตัวนี่แหละฮะ
เออมีโอกาสได้เบิ่งอยู่ครับมื้อนี้ได้มาสองตัวนางแดงกับนางขาวเป็นแม่ลูกหรือว่าจังไดครับ
ครับ แม่ลูกครับ
แม่ลูกนางขาวเป็นแม่ตอนนี้แม่เขาที่ท้องหรือยังครับ
ยังครับยังยังยัง
ลูกเขาได้คืนหรือยังห้อย
บ่เหลียวลูกมันบ่พอปี
เฮ็ดเขามายังดีพอนั้นนะโอ้ลูกแดงดีอยู่ที่นี่ว่าจะได้สองตัวในห้อยนน
บ่ามา โอ้ยว่าห้องหาสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดแยกอยู่บ่ครับ
แยกคือเขา
บอกแยกได้บ่แดงใส่ครับถ้าแยกอ่ะ
แดงอยู่ได้สองหมื่น
อีหลายใหญ่เด้
นี่แยกอยู่ได้สามหา
สามห้า เออเป็น
ขันแยกว่าขันแยกให้ขายคู่ก็เป็นราคาหนึ่ง
เออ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  เออ เอาเบอร์มาก่อนห้อยนน
ห่วยยี่ใส่ระเบื่อ
อยู่กับเจ้าเนาะ
โอ้ยใส่บุ
เอาเบอร์ผมมากระโทรหาผมตลอดเนาะ
เอาเออเจ้าหาเจ้าละเออ
บ่โทรศัพท์เจ้ามาบ่มื้อน่ะ
จังว่า ฮะ
โทรศัพท์เอามาบ่
บ่เลยเอาหมาแม่ลืมบ้านแม่
เอา
โอ้
ผู้ใดอยู่ใกล้เจ้าที่ใดในห้อยอ่ะ
อ๋อพญบงดิ
โอ้ยขอพ่อใหญ่บุ้งนะ
เออ เออขอพญบงเลย
เออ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 พี่น้องไปโทรหาพ่อบุ้งนะครับเด้อน่ะ
อืม
ห้อยนนท์บ่ได้พกโทรศัพท์มา เป็นง้อใหญ่เด้ครับนะ ห้อยนนท์พาจากตัวแล้วครับ ห้อยเพิ่งล่าตัวยืนอยู่นี่ว่าจังไดครับน่ะ
ยังลูก
หมื่นแปดพันห้าจ้ะ
แม่ขายเท่าไหร่
ไอ้ท้องหรือยังครับ
ยังจ้ะ
ท้องเปล่าเนาะเราอีหลาทั้งรถเด้
สาว
ยังจ้ะแยกลูกจ้ะ
อ๋อแยกลูกไปแล้วอันนั้นว่าเท่าไหร่ไม่เพิ่ม
แม่น หมื่นสองพันห้า
ต่อได้นะครับเนาะ
จ้ะ
คันบ่ไก่ส่งให้ได้ครับเด้อ
จ้ะจ้ะ
ห้อยเพิ่งขอเบอร์ไว้นะครับ
ศูนย์เก้าสามห้าสี่ห้าสามแปดหนึ่งศูนย์จ้ะ
บ่ได้มีตำหนิเนาะ
บอจ้ะ
รับประกันนะครับเด้อพี่น้องบ่เป็นหยังก็จะให้เพิ่งมันมานะครับเด้อ
จ้ะ
นี่เรามาสองตัวส่วนอีหลานี่ทั้งรถนี่อันนี้แยกลูกไปไว้แล้ววันที่ครับเนี่ยเจ้าของเราว่า
แม่นจ้ะ แยกลูกแล้ว
กะทิพานลูกเท่าไหร่ครับโตสองตัวเนาะบ่เกินนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
อืม หลานตัวนี้ก็ ร้อยสามสิบห้าขึ้นนี่กันครับนะ พี่น้องยังได้ไปเลี้ยงยังค่อยโทรหาเราตามเบอร์ที่ให้ไว้ได้ครับนะ ยายนางไอ้ได้ได้สาวน้อยมาหนึ่งตัวเนาะ
จ้า
เออเราบ่เคยเข้าสนามนั่นเนี่ยเนาะ
อืม
เราตื่นคนครับคนหลาย เท่าไหร่ยายนางว่าไว้เท่าไหร่
มื่อเน็ต
สิบเอ็ดต่อได้เนาะ
จ้า
มาขอเบอร์นะครับมา
ศูนย์แปดสามสามศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหกแปดสองสอง ศูนย์แปดสามสาม แปดหนึ่งหกแปดสองสอง
ต่อได้บ่ครับราคานี้
ได้ค่ะ
พี่น้องไปโทรหา เราเบิ่งนะครับได้ว่าปล่อยหรือยังนะครับพอดีไทบ้านเพิ่นกำลังต่อเราอยู่มันๆเอาให้นางเด้อ
จ้าจ้า
บ่ได้มีตำหนิเนาะ
จ้าบ่มีหยัง
ห้อยโนดแล้วได้ล่าน้อย ได้ผู้มาหนึ่งโตแม่มาสองโตครับสามตัวนี่ร้อยเลยครับเนี่ยสามตัวร้อย มาเสียเอาเบอร์มาเลยครับมา
ศูนย์แปดสองแปดหกเก้าสามแปดสามหนึ่งครับ
ถ้าพี่น้องอยากได้ อันสามตัวร้อยเลยครับได้ก็โทรหาเรา
สามตัวร้อยครับสามตัวร้อย
ช่วงนี้อากาศเย็นเลยครับเนี่ยพอพอดี มองนี่แม่ค้าเพิ่นนี่มาขายของมื้อนี้เขากี้เขากับบรรยากาศเด้อนะครับมื้อนี้ แล้วก็ได้มีกล้วยทอดแล้วก็ได้มีอันนั้นก็พวกไส้กรอกเนาะครับ เอาไว้รองรับบรรดาในห้อยที่มันมาใช้บริการครับ ฝนมันตกครับตอนนี้ บรรดาในห้อยเพื่อกันเลยพากันหลบฝนก็ได้ครับนะฝนลงเม็ดปล่อยๆครับ แล้วก็ถือโอกาสห้องท่องพร้อม มุมนี้เป็นมุมมองฝากท้องบรรดาในห้อยได้ครับเนี่ย เมื่อนี้คุณแม่ได้อย่างเมื่อไหร่ครับโอ
ลาบหมูโอลาบไก่บ่อาบุญ
้ ปาดเมนูอะอาหารเกิดแล้วคุณแม่เนาะเมื่อเนาะ
จ้าลาบ ลาบไก่กับขนม
อันนี้คือฝีมือ กุกใหญ่เด้อครับเนี่ยกุกใหญ่นี่ก็กุกใหญ่นี่ก็กุกใหญ่ครับ
ขนมเส้น
มีขนมจีนมีขนมเส้นพร้อม
แม่น
สำหรับผู้ใดเพิ่นมักขนมเส้นนะครับเนาะ ตักเลยบอกคุณแม่ตักเลยเนาะ
จักเลยจ้าตักใส่ใส่เลยขึ้นมา
น้ำยาอย่างนะครับยาปลาแต่
น้ำยา น้ำยาอันปลาแต่ว่าใส่ตีนไก่ใส่เลือด
โอ้หอมครับ หอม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 
หอมบ่ หลายดอกติก
ไปถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับบรรยากาศการซื้อขายวันนี้ก็เป็นตลาดขนาดกลาง ในห้อยหลายคนเพื่อก็เริ่มเดินทางกลับได้ครับนะ ก็ได้มีการซื้อการขายกันด้วยครับได้ขายกันได้ทุกคนเมื่อไหร่ครับ ราคาก็ตามเกรดสินค้าเพื่อท่านผู้ชมอยากเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายเปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส ถนนเส้นนครสวรรค์ลาดใหญ่เลยครับ ติดถนนดำ บ้านหนองขามตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์ชัยภูมิของกำนันแสงทอง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่ด้วยครับ